เห็นน้องๆนี่นะครับยอมรับเลยว่าพวกพี่อายุเยอะกันมากแล้วนะครับก็ดูละครบ้างไม่ได้ดูบ้างนะครับ
ครับผม
แต่ว่าก็ได้ข่าวเรื่องนี้มาเหมือนกันแต่ว่าบางทีบางคนก็อาจจะยังรู้จักน้องๆไม่ลึกพออยากรู้จักมากกว่านี้อีกเอออาจจะอยากให้น้องๆอยากคุยกับน้องๆ
โอ้โหแน่นอน
โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเรียกพิธีกรอย่างเป็นทางการ
ครับผม
มืออาชีพ
ใช่ครับ
เออเดี๋ยวจะขอเรียนเชิญน้องฟาโรครับ
ครับ
โอ้เดี๋ยวน้องฟาโรจะมาสัมภาษณ์แบบเจาะลึกเลย
ได้
เออเรียนเชิญน้องฟาโรครับผม
สวัสดีครับ
เออแล้วเหลือสเปซไว้เยอะมากเมื่อกี้แอบดูอยู่ข้างๆเอาจริงแอบรู้สึกว่าถ้าเกิดพี่สอนน้องสองคนไปมากกว่านี้มีสิทธิ์ตกงานนะคะ
ตอนนี้ตกงานแล้วนะครับ
เขาเริ่มมีพรสวรรค์เรื่องของการเป็นละครใบ้อยู่สมควรนะคะ
ถ้าเป็นหนังจีนนี่ต้องหักขาแล้วก็
เอางั้นเราไปกันดีกว่าเนาะฮะไม่น่าดีเท่าไหร่ถ้าหักขากันแล้ว
ถามทั้งสองคนก่อนดีกว่าปกติแล้วน่าจะเคยดูแบบเทคนิคการแบบศิลปะแนวเนี้ยมาก่อนแล้วแหละแต่เคยทำเคยทำอะไรพวกนี้มาก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยเอาจริงๆบุญบุญเคยดูของที่จีนเขาเล่นที่แบบเออสับมือสับแขนสับขาแล้วแบบเป็นละครใบ้หมดเลยซึ่งแบบมันน่าสนใจมากทั้งที่แบบเขาไม่ได้ใช้เสียงไม่ใช้อะไรแค่ใช้ร่างกายแบบพูดแทนทุกๆอย่าง
เออจริงๆแล้วอ่ะพี่มีความรู้สึกว่าอย่างพวกเราเองก็เป็นนักแสดงซีรีส์การที่ใช้ร่างกายแบบในการสื่อสารความรู้สึกมันมีความศาสตร์ใกล้เคียงกันอยู่แล้วด้วยเนาะเลยทำให้น้องสามารถทำได้ง่ายเนาะ
ใช่ครับผม
ฟอยอยากรู้จักพี่ๆบ้างคิดว่าน้องสองคนเป็นไงบ้างครับฝีมือวันนี้
เป็นไงบ้างครับ
ผมขอมอบคะแนนให้ เก้าเต็มสิบเลยครับ
เหลือไว้หนึ่งเผื่อตกงาน
เหลือไว้หนึ่งให้พวกผม
ให้ผมได้หายใจแล้วก็มีงานทำบ้างครับ
อย่าง happy
อย่างเมื่อกี้นี้รู้สึกว่าเป็นเรื่องสมาธิ
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีตอนที่น้องแสดงรู้สึกว่าน้องๆมีออร่าด้วยนะครับ
เออ
มีออร่าด้วย
มีแบบ charming
ใช่มี charming
มีเสน่ห์ออกมาครับ
มันมีบางอย่างออกมาเพราะว่าอย่างเมื่อกี้ฟอแอบดูเนี่ยหลายๆคนที่เขาบอกเป็นแฟนคลับของทั้งสองคน
ครับ
บอกว่าทั้งคู่มาสายฮากันอยู่แล้ว
คือขายหล่อไม่เคยรอดเลยครับผมใช่
ไปขายขำแล้ว
เมื่อกี้ถามบุญไปแล้วถามทางฝั่งเปรมบ้างดีกว่าปกติแล้วเราเนี่ยเป็นคนเฮฮาตลกๆแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
อยู่แล้วครับผม
จริงเหรอเราเป็นตลกสายไหนบางคนอย่างพี่เนี่ยเป็นตลกสายแบบทะลึ่งทุกอย่างสามารถดึงลงต่ำได้หมดแล้วอย่างเราล่ะครับเป็นตลกสายไหนแล้วปกติ
ผมน่าจะเป็นคนแบบปั่นๆเนี่ย
เป็นคนปั่นๆหนูทำสมูทตี้ขายเหรอครับ
ไม่ใช่ปั่นๆคือแบบเป็นคนแบบสายฮาปั่นๆนะ
อ๋อเป็นแนวกวนๆผู้ชายกวนๆกันหน่อยเออทีนี้อยากรู้นิดนึงคืออย่างทั้งสองคนใช่ไหมคะน่าจะมีความแบบใกล้ชิดสนมกันอยู่แล้วเพราะว่าเล่นซีรีส์เรื่องเดียวกันเล่นคู่กันอยู่แล้วมี moment ฮาๆที่อยากจะเมาส์หรือว่าขายกันเผากันของทั้งคู่ไหมของฝั่งตรงข้าม
ไม่ไม่ค่อยมีเอาจริงๆบุญกับเปรมคือแบบไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยไม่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 ได้แกล้งกันบ่อยเพราะส่วนใหญ่จะไปลุมหัวแกล้งคนอื่นเขามากกว่า
เป็นตัวแกล้งคนอื่น
ใช่ครับจะเป็นหัวโจกแกล้งเขา
เป็นแบบแล้ววีรกรรมที่ทำร่วมกันมีไหมฮะที่ไปแกล้งคนในกองเช่นแบบว่าแกล้งแบบเอานิ้วเอิร์ธแหย่ปลั๊กไฟให้น้องแบบไฟช็อตเล่นๆ
อันนี้ไม่เรียกว่าแกล้งนะอันนี้เจตนาฆ่าแล้ว
พี่อาจจะเข้าใจกันผิดเนาะอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันแบบดีๆนะกับน้องๆสองคนในตอนนี้ขอบคุณคุณครูทั้งสามท่านด้วย
ขอบคุณมากครับผม
กับทีมเดนนี่บามโชว์
ครับ
มาเดี๋ยวเราคุยกันต่อดีกว่าทุกคนมาอยู่ฝั่งนี้แล้วกัน
บ๊ายบาย ได้ครับ
เออ เมื่อกี้ที่พี่ถามไปใช่ไหมว่าสองคนเนี่ยได้มีแบบว่าการแบบไปแกล้งคนอื่นเขาเคยมีเหตุการณ์ไหนไหมที่เราแบบสองคนรวมกันไปแกล้ง
แกล้งเหรอฮะ
อืมก็เยอะนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่แบบเป็นเหตุการณ์ที่เป็น
อืม กิจจ
topic
ใช
ลักษณะข่นาดนั้นก็จะมีแบบแกล้งขิงแกล้งข่าไปเรื่อยไปเปื่อย
ไม่ได้ขนาดนั้น
ใช่ครับ
มากสุดก็ก็คงแซวแหละครับอย่างโอมฟุกเนี้ยเขาจะมีเรื่องอะไรที่น่าแซวคือแบบเขาจะชอบไปจูจีกันแบบหลังเซตอะไรพอเขาถ่ายกันเสร็จเงี้ยก็จะไปละไปแยกของเขาแบบก็ไปงุ้งงิ้งงิ้งกันแล้วก็หายไปเลยคนอื่นก็ตามหาพอเราไปเจอก็แบบเอ๊ะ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 
อืม อือหือ ไม่แต่อย่างเงี้ย
ทำอะไรกัน
ทำอะไรกันอีกแล้ว
เราต้องแยกนะว่าเราแซวด้วยความที่เราเป็นคนตลกหรือเราอิจฉาเขาเราต้องเราต้องแยกนะลูกนะ
เอา เอาเอาเหรออิจฉานะ
ใช่บางทีเราเป็นคนแบบอันแน
ก็อาจจะมีบ้างครับผม่
ยังไงอย่างพี่อย่างเงี้ยเวลาพี่เห็นคนที่เขาเป็นคนรักกันเข้ามาแบบจูจีกันพี่เดินไปตบหน้าอะไร
อ๋อ โอ้โอ้
โอ้ยขนาดนั้นเลย
แรงๆพี่นั่นคือการแซวของพี่
โอ
ตบหน้าเขาเหรอค้รับ
ตบหน้าตัวพี่เอง
<laughs>
เมื่อไหร่จะมีผัวเมื่อไหร่จะมีผัวอย่างนี้นะคะอ่ะหลบนะคะด้านหลังมา
ดีครับ
โอเคครับผมโอ้โอ้
ให้เรานั่งกันแล้ว
ครับขอบคุณครับ
ระวังล่าสุดนะคะน้องบุญจะโชว์กายกรรมกวางเจาให้เราแล้วนะคะ
ใช่เกือบเกือบแล้วเมื่อกี้ตีลังกาสามตลบครับ
เออเอาล่ะมาถามทั้งสองคนต่อกันดีกว่า
ครับ
อันนี้เนี่ยเราสองคนเนี่ยวันนี้มาถ่ายรายการร่วมกันมาทำงานร่วมกัน
ครับ
ครับผม
อยากรู้ว่าทั้งคู่ไม่ได้เจอกันมากี่วันแล้วคะ
อืมไม่กี่วันนะเพราะ
สาม
สามวันได้
จริง
ประมาณ
ครับประมาณสอง
เหรอก็เพราะ
สามวัน
สามวัน
ว่ามีงานมาก่อนหน้านี้บ้างที่เราได้มา
ใช่ เพราะ
ใช่
เจอกันใช่ไหม
ไม่เพราะบุญบ้านอยู่ใกล้กันอยู่แล้วใช่
บางทีก็ ไปใช่ครับก็ไปเล่นบ้านพี่บุญเรื่อย
อ๋อบ้านอยู่ใกล้กัน
ใช่ครับผม
แล้วปกติแล้วกิจกรรมในช่วงแบบกักตัวที่เราไปเล่นบ้านเขาคืออะไรไปเล่นเกมเหรอลูกหรือยังไง
ๆก็มีบ้างครับผมไปเล่นเกม
ใช่ ครับมากินข้าวเล่นเกมอะไรอย่างงี้ด้วยกันครับใช่
ใช่
อืมแสดงว่าก็คือว่าแม้กระทั่งว่าซีรีส์จะจบไปถ่ายเอ่อเอ่อซีรีส์จบไปแล้วแต่ว่า
ครับ
ก็ยังความสัมพันธ์ทุกอย่างเราก็ยังมีการพูดคุย
ใช่ครับ
ทุกอย่างกันเหมือน
ใช่ครับผม
คุยกันตลอดเล่นเกมด้วยกันตลอดครับผม
เดิมเนาะ
ทุกวันครับผม
เออ อ่ะงั้นเอางี้ถามหน่อยดีกว่ากิจกรรมช่วงกักตัวพี่ถามมาทุกคู่เลยปกติแล้วแต่ละคนเมื่อเขากักตัวเนี่ยเขาก็จะมีการค้นพบ skill แปลกๆใหม่ๆขึ้นมาอย่างเอิร์ธเอิร์ธเขาบอกพี่ว่า
อืม
ทำอาหาร
เขาเนี่ยค้นพบ skill ของการทำอาหาร เขาทำอาหารไม่เป็นเลยแต่เขาเนี่ยสามารถทำอาหารขึ้นมาได้ทั้งสองคนล่ะค้นพบความสามารถพิเศษอะไรในช่วงกักตัวบ้างหรือเปล่า
อ๋อ
ผมพบครับ
เคยเคยเออพบละ
ผมนอนเช้าได้ครับตอนนี้ <laughs>
<laughs>
ความสามารถเดียวกันลูกเอิร์ธ
ชวนเล่นกันยันเจ็ดโมงเก้าโมงเช้าไม่หลับไม่นอนครับผม
เอาจริงๆคือล่าสุดแถวบ้านพี่คือพระบิณฑบาตแล้วพี่ยัง say hello อยู่เลยอะฮัลโหลพระอย่างเงี้ย
เอา โอ้ได้เหรอฮะ
เพราะพี่ไม่นอนคือมันนอนไม่หลับจริงๆ
ใช่มันนอนไม่
อ๋อใช่ใช่
อะ
หลับครับ
มันเหมือนเปลี่ยนเวลาไปในตัวแบบเหมือน
มันกลาย
ใช่
กลายไปแบบอยู่กลางคืนแล้วแบบนอนเช้าแทนอย่างเงี้ยเป็น
เป็น skill พิเศษ ใช่
อืม
แวมไพร์แล้ว
แล้วก่อนหน้านี้เราเรานอนในช่วงเวลาประมาณไหน
เที่ยงคืนก็เที่ยงคืนตีหนึ่งประมาณนี้ครับผม
ก็ง่วงก็หลับ
อ่ะงั้นพี่ถามถามคำถามแบบอย่างหนึ่งเลยเอ่อในเมื่อนอนเช้ามีเวลาเวลาในการใช้ช่วงกลางคืนเนี่ยเยอะมาก
ครับผม
ทำอะไรในช่วงกลางคืน
เล่นเกมครับผม
เล่นเกมครับ
กับใคร
กับนี่ครับแล้วก็พี่ก้าวอีกคนนึง
แล้วมีพี่ก้าวด้วย
จริงเหรอสาม
ที่อ้วน
ใช่ครับใช่ครับ
คนเหรอไอ้เจ้าลุงติดเกมเหรอ
เป็นแก๊งติดเกมกันอยู่เนี่ยแหละ
ๆโอ้โหสุดยอดแล้วดิ
ชอบมากชอบมากนะคะเมื่อกี้นะคะเออขออนุญาตเมาส์นะคะลุงนิดนึงนะเดินไปเข้าห้องน้ำค่ะเจอลุงนั่งอยู่หน้าห้องน้ำเราถามลุงมาทำอะไรลุงบอกรอเข้าห้องน้ำครับคนเข้าเต็มหมดเลย
ครับผม ใช่ฮะ
เราก็เปิดเดินไปดู ว่างทุกห้อง เกิดอะไรขึ้นกับลุงอ๋อลุงเปิดประตูไม่เป็นค่ะลุงยอมนะคะอั้น
ผมเห็นละ
ใช่ลุง
ปัสสาวะนะคะ
ใช่ห้องน้ำ
ยืนรออยู่นานมาก
ไม่ห้องน้ำคือเหมือนแบบประตูมันล็อก
เออเออใช่ใช่
เหมือนประตูล็อก
ใช่
ใช่ประตูแบบ
แต่จริงๆมันไม่ใช่มันแค่ผลักไปเลย
ต้องผลักต้องผลักเข้าไป
ใช่
ประมาณแบบนั้นนะ
คุณลุงก็เลยนั่งรอนะห้องน้ำ
อ่ะ แล้วฝั่งพี่บุญล่ะพี่บุญพี่บุญค้นพบ skill อะไรบ้างในช่วงกักตัวนี้
เคยเคยเคยหัดทำอาหารครับผมแล้วครัวแทบไหม้คือคุกกี้แบบไหม้ไปในไมโครเวฟเลยก็เลยไม่ทำดีกว่าไม่น่าใช่เลยของเราแล้ว
เออ อืม
ยัง skill ใหม่ก็ทุบคีย์บอร์ดบ้างครับหัวร้อนก็แบบตำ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 แบบ
พี่ว่าไม่ใช่ skill พี่ว่าไบโพล่าลูกมันต้องแยกนะคะ
<laughs> ไปหมดละ
เป็นแบบหัวร้อน gaming ครับแบบ
ซึ่ง อ่าฮะ
เป็นแบบแต่ถ้าเกิด skill ใหม่เหรอครับก็ มีอะไรไหมอ่ะ ก็ก็ น่าจะคุยกับตัวเองได้ฮะ
เอ้ยอันนี้พี่เป็น
หรอฮะแบบ
ล่าสุดพี่ตั้งชื่อเฟอร์นิเจอร์ในห้อง
เอาเอาอย่างนั้นแล้วเหรอฮะ
อืม
จริงๆจริงๆ
เก้าอี้เตียงนอนอะไรอย่างเงี้ย
เตียงนอนทุกอย่างจะมีชื่อแบบคุยกับตู้เย็นบ้างอะไรบ้าง
อืม เพื่อเพื่อฮะ
พี่เป็นโรคประสาทลูกหลักๆคือเป็นสิ่งนั้นนะคะ
อ๋อ คือไงเดินไปก็รู้แล้วว่าเขาทักทายว่าอะไรเหรอ
คืออย่างนี้บางทีฉันมีอยู่วันหนึ่งมีอยู่วันหนึ่งในในตัวช่องที่เป็นช่อง freeze
อ่า
freezer อ่ะมันจะมีตัวปุ่มที่ให้ไปกดแบบน้ำแข็งละลาย
อ่าใช่ไหมให้มันปิดอ่าอ่า
แล้วเหมือนพี่เอาน้ำแข็งเข้าไปแช่แล้วเหมือนมันคงถุงน้ำแข็งคงไปโดนตัวละลายน้ำแข็งมั้ง
อ่า
แล้วก็พี่ก็ไปนอนตื่นมาก็คือเป็นน้ำเจิ่งนองเต็มห้องครัวไปหมด
อืม
พี่ก็เดินเข้าไปแล้วบอกว่า หล่อนนะนะค่าไฟฉันก็จ่ายพี่ยืนด่า ทำไมไม่รู้จักปกป้องตัวเองฮะปล่อยให้น้ำมันไหลมาพี่เหมือนเป็นคนบ้าแกมันกักตัว
คนด่าตู้เย็นครับเกิดมาเพิ่งเคยเจอคนด่าตู้เย็น
พี่ด่าตู้เย็น พี่ด่าตู้เย็นพี่ด่าตู้เย็นเอาล่ะทุกคนค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะอยู่ในมือฟ้าตอนนี้เนี่ยคือจะเป็นของรางวัลที่เราจะมามอบให้กับทุกคนนะคะซึ่งอันนี้จะเป็นหมอนรองคอน้องชอกกี้นะซึ่งทั้งสองคนเนี่ยเดี๋ยวเรามาเซ็นกัน แต่ก่อนจะไปเซ็นค่ะกติกาเนี่ยมันต้องมีการ cap เออเขาเรียกว่า moment จิ้นจิ้นน่ารักน่ารัก ไปลงแล้วก็จึงสามารถได้สิ่งต่างๆนานาได้ใช่ไหมงั้นเอางี้เดี๋ยวให้ทั้งสองคนทำพี่ของ่ายๆสมมุติว่าพยายามจะส่งอะไรมาให้ฟ้า
ยืนแบบโอ้ เออโทษนะคะแค่ขาข้างเดียวเปรมก็เต็มกระดาษแล้วครับ
โอ้โหโทษทีขาผมเล็ก
น้ำตาจะไหลนะคะ
<laughs> ขอโทษนะฮะ
อะขาผมเล็กอะ
ใครเล็กกว่ากัน
พี่บุญอ่ะเล็กเกินไป
โอเค
โอ้โห
กติกาก็คือว่าเดี๋ยวเรานะคะจะมีกระดาษแผ่นนี้มาให้นะคะหลังจากนั้นมาให้ทั้งสองคนนะคะเซ็นเพื่อจะโอนกรมธรรม์ที่ดินนะคะทั้งสองคนให้พี่นะคะบริเวณนี้
ก็
ไม่ใช่จะบ้าเหรอ
ก็คือแฟนคลับก็ลุมตีได้เลยฮะ
ลุงตีได้ค่ะพี่จะเอาตรงแต่พี่ตีกลับค่ะเอ่อจะเอาตรงนี้นะกระดาษแผ่นนี้วางเอาไว้กติกาคือนี่คือการถ่ายรูปโดยที่นั่นคือกล้องหลักทำเองก็ได้นะให้ทั้งสองคนอยู่บนกระดาษเดียวกันและแสดงออกถึงความรักซึ่งกันและกันบนกระดาษแผ่นนี้
ผมขอเลือกผมคิดออกแล้วว่าคืออะไร
เออ จะจะอุ้มอย่าอย่าอุ้ม
อ่า เอางี้
เอา
เอางี้เรามีความรู้สึกว่าทั้งสองคนก็มีท่าในใจของตัวเองอยู่แล้ว
ครับผม
เริ่มกันที่เปรมก่อนดีกว่าท่าของเราที่เราคิดไว้
รู้เลยมีอยู่ท่าเดียวอ่ะ
manage มาเลยค่ะ
โอ้
เรารู้เราคิดว่าเขาให้ทำอะไรเราคิดว่าเขาให้ทำอะไร
อะ ใช่
ฮะ
เราคิดว่าเขาให้ทำอะไร
ไหม
ไอ้นี่นี่
ก็เนี่ยก็มีอยู่ท่าเดียวอ่ะ
<laughs> ทำไมชอบทำท่านี้หรอ
เอ๊บ
กระดาษอยู่ไหนเอ่ย
เออโอเค มาท่าแรกค่ะฟาออกจากเฟรมไปก่อนนะคะถ้าพร้อมแล้ว ส่งตัวเจ้าสาวค่ะสามสองหนึ่ง
ไม่ไม่ใช่
แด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 
มาค่ะ
อะไร
เอาส่งตัวเจ้าสาว
อะไร
งงไปหมดนี่คือท่านะคะ
อะไร
อุ้ย feel เหมือนจะเข้าหออ่ะห้าสี่สามสองหนึ่งโอเค
เออ
ล่าสุดเปรมขาสั่นแล้วนะคะ แล้วท่าในของบุญลามีบ้างเปล่าในหัวมีไหม
โอ้ ยยาหมดเลย แค่ได้ยืนก่อน
ยกไหวไหม
เฮ้ยไม่ได้ นี่ โห คือพุงอะดูพุงดิ
เฮ้ยแต่มีคนบอกว่า มีคนบอกว่าผอมลงด้วยนะ
ผอมลงเหรอดีๆโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้
เฮ้ยระวัง
เดี๋ยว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 โอเค
โอเคค่ะห้าสี่
นี่ เดี๋ยวเสื้อเปิด
สาม อ่ะกล้องเข้ามาก่อนค่ะกล้องเข้ามาก่อนใกล้นิดนึงก่อน
มันตึงแป๊บนึงนะครับ
โอเคมาอ่ะแป๊บหนึ่ง
กางเกงมันตึง
หนึ่ง
อ๋อ
สองสามมาอ่ะหนึ่งสองสาม
โอ
เออ้
ตึงกว่าเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เอาดีกว่าท่านี้เสี่ยงไปไม่เอา
แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ามีความรู้สึกว่า
ไม่เอาไม่เอาไปท่าอื่นดีกว่า
เอ่อเปรมได้พ่อมาเยอะเหมือนกันนะคะ
ขี่หลัง ขี่หลังมาขี่หลังมา โอ้ย
น้ำตาจะไหลโอเคมา ช็อตนี้นะห้าสี่สามสองไปเลยเอาห้าสี่สามสองหนึ่งโอเคค่ะ
โอ้ยหนักขึ้นจริงอ่ะ โอ้
ได้ happy
เอาจริงน้ำหนักขึ้นหรือลง
ลง
ไม่ไม่จริงอ่ะมันหนักขึ้นอ่ะอุ้มอุ้มรอบก่อนไม่หนัก
พี่บุญไม่ได้ออกกำลังกายเหรอ
เฮ้ยแต่
อย่างนี้อ่ะไม่
ไม่
เหมือนมีคนบอกว่าเราผอมลงเลยนะในในในแฟนคลับพิมพ์กันมาเยอะมากบอกว่าผอมลง
จริง ไม่ไม่จริงฮะเขา
จริงครับผม
ไม่จริงเขาก็ชมเหมือนกันนะฮะ
จริงๆแล้วกักตัวแล้วอ้วนขึ้นหรือเปล่า
อยู่ในห้องบอกว่าอะไรผอมลงนี่หว่าพุงหายไปไหนหมดเลย เอ้
เฮ้ยพูดไปงานนะพูดให้ดีใจ
ย เอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออ เอางี้ดีกว่ามา ทั้งสองคนระหว่างนี้เดี๋ยวเซ็นกันไปพี่ด้วยนะ
ครับผม ได้ครับ
โอเค ส่วนใครก็ตามนะคะที่อยากได้หมอนน้องชอกี้ที่น้องกำลังเซ็นอยู่ตอนนี้นะคะ อย่าลืม แคปนะคะรูปหรือว่าหน้าจอตอนที่เป็น moment น่ารักน่ารักที่ทุกคนชื่นชอบนะคะ แล้วก็เอ่อโพสต์ลงไปในโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็นในทาง Facebook Twitter หรือว่า Instagram ก็ได้นะคะ พร้อมกับติดแฮชแท็กนะ Shopee X BounPrem แล้วก็แฮชแท็ก Shopee ที เอช ห้าห้า นะคะ แล้วก็อย่าลืมบอกด้วยว่าคุณชื่นชอบช็อตนั้น
อ๋อ สองใบ
เพราะอะไรประทับใจเพราะอะไรนะคะ แล้วก็เราจะมีการประกาศนะคะ แล้วก็แจกทั้งหมด สอง รางวัลด้วยกันนี่ โชว์กล้องหน่อย
นี่ฮะ
แบบนี้แบบนี้แบบนี้ เออเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงมาลุ้นเอ่อเพื่อรับของรางวัลอันนี้กันเนาะ
ครับผม
ครับผม
สุดท้ายแล้วทั้งสองคนฝากผลงานนิดนึงดีกว่าว่าช่วงนี้จะมีผลงานอะไรหรือว่าติดตามไลฟ์สไตล์ชีวิตได้ในช่องทางไหนบ้าง
ครับผมก็ช่วงนี้ที่จะน่าจะ
ครับผม
on air นะครับผมแต่ยังไม่ไม่ชัวร์เรื่องระยะเวลาก็คือลองของ
ค่ะ อืม
The Series ครับผมเป็นซีรีส์ที่เอาลองของมามา
ค่ะ
make make ใหม่
ทำเป็นซี
รีเมค
ใช่
รีส์
ใหม่
ครับผมทำมาเป็นซีรีส์
หนังเรื่องลองขอให้หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันบอกว่าโอ้โหฉากมันน่ากลัวมาก
ใช่ครับผม
ใช่ครับ
น้องว่าทำเป็นซีรีส์เราก็รับบทเป็นหนึ่งในนั้น
ใช่ ใช่ครับผมบุญเป็นเล่นด้วยกันครับ
อืมอ๋อ
น้องคินครับผม
ทั้งคู่เลยเหรอ
ใช่
ใช่ครับเอ้ย
เออไม่ใช่เป็นเพื่อนกันครับเป็นเพื่อน
ไม่ใช่คู่เป็นเพื่อนกันฮะ
อ๋อหมายถึงว่าเล่นทั้งคู่ใช่ไหมเรื่องนี้
กัน ใช่ครับเล่น
อ๋อเล่นทั้ง
โอเค
เป็นใช่เล่นทั้งคู่ครับผม
คู่ครับ รับบทเป็นน้องคินอัน
เออ
ใช่น้องคีนและพี่นัทครับ
นี้พี่นัท
พี่นัท เล่นเป็นรุ่นพี่บ้างอะไรบ้างนะคะ
จริงๆรุ่นเดียวกันเลยครับ
แล้วติดติดตามได้จากที่ไหน
ติดตามได้ทาง ไอ จี Twitter นะครับผมก็ ไอ จี ก็ บี สองตัวเลขศูนย์ ยู เอ็น ครับผมทั้ง ไอ จี และ Twitter เลย
เออทางฝั่งเราล่ะครับเปรม
ของผมก็ ไอ จี ก็เป็น space ครับผม P R E M underscore space ครับผม S P A C E ครับผม Twitter ก็เหมือนกันฮะ
โอเคโอเควันนี้ขอบคุณน้องสองคนมากนะครับขอบคุณมากนะครับ
เช่นกันครับผม
ได้มาลองทำอะไรหลากหลายอย่างมากเลยนะคุณผู้ชมขาฟ้าจะบอกว่าความสนุกของเราวันนี้ยังไม่หมดอย่างที่บอกไปแคมเปญ Shopee ห้าห้าของเราเนี่ยอยู่ตั้งแต่เที่ยงวันถึงหกโมงเย็นเลยเดี๋ยวอีกหนึ่งความสนุกของเราค่ะบอกเลยว่ารอบนี้มาแบบมีแบบเขาเรียกว่าสาระมาแบบจัดเต็มเลยหนึ่งในพระนักเทศน์หลายคนน่าจะรู้จักกันคือพระมหาสมปองวันนี้นะคะท่านนะคะได้มาถึงที่ Shopee เรียบร้อยแล้วยังไงนะคะคุณขาวันนี้บอกเลยว่าความสนุกของเราจะมาพร้อมสาระกันอย่างแน่นอนใครก็ตามที่มีคำถามอะไรไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรมทุกอย่างคุณเตรียมพร้อมเอาไว้แล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามาเจอกับท่านกันแล้วก็กับพิธีกรสองคนค่ะฟาโรห์แล้วก็พี่สุกัสเหมือนเดิมในวันนี้ ไปพบกับช่วงต่อไปของ Shopee เลย